สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับวันนี้พบกับหนึ่งสีโชคอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆนะครับมาชมนะครับเหรียญทองคำนะครับรุ่นคูณพันล้านนะครับจะเขียนว่าคูณพันล้านนะครับแบบนี้นะครับจะประกอบด้วยกันหลายพิมพ์นะครับจะมีเหรียญกลมพิมพ์นับแบงค์เป็นเหรียญนั่งสมาธินะครับหรือเป็นเหรียญซุ้มประตูอะไรก็มีเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นคูณพันล้านนะครับแต่พิเศษนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับวิธีสังเกตนะครับพี่ๆจะมีโค้ดซ้ายโค้ดขวานะครับและทุกองค์นะครับของเนื้อทองคำนะครับจะมีหมายเลขนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับพระทองคำนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับพี่ๆถ้าอยากจะปล่อยนะครับหรือว่าอยากอยากจะแบ่งปันนะครับผมหนึ่งสีโชคก็ยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาหาผมได้นะครับแบบนี้นะครับพี่ๆหรือแบบไหนก็ได้นะครับที่เป็นของหลวงพ่อคูณนะครับหรือเป็นของหลวงพ่ออื่นก็ได้นะครับพี่ๆนะครับวันนี้หนึ่งสีโชคก็ขอพี่ๆให้มาชมเท่านี้นะครับวันนี้หนึ่งสีโชคขอลาครับวันนี้สวัสดีครับ